เออเสียงมาหรือยังครับ เสียงมา มานะ โหล โหล test แก๊ก กรอก มาไหมเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล โลโลโลหนึ่งสองสาม ฮัลโหล ยังไม่มาเนาะ มาไหมเสียงมาไหมโอเคชัดเจนแล้วนะครับเสียงมาไหมเอ่ย มาแล้วนะ มันก็แก๊ก ชัดนะครับนะ โอเคโอเคนะมาแล้วนะโอเค ยังมีก๊อกแก๊กอยู่ไหม ไม่มีก๊อกแก๊กนะ ไม่มีก๊อกแก๊กแล้วนะ โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกนะครับ เรากลับมาพบกันเวลาเดิมนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่เท่าไหร่นะวันนี้วันศุกร์ที่สิบสี่นะครับนะศุกร์ที่สิบสี่นะครับนะอีกไม่กี่วันแล้วนะอีกสองวันได้ลุ้นกันนะครับนะ วันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาเรากลับมาพบกับของทุกวันนะครับเรากลับมาพบกับการไลฟ์สดของบริษัท Yaiyon เซอร์วิส ยี่สิบสี่ จำกัดนะครับโดยพบกับผม ครับก็คืออย่างที่เรียนไปนะครับจะพบกับผม ทุกวันอังคารวันพุธและวันศุกร์นะครับนะเราก็จะมีเรื่องราวที่มานำเสนอทุกท่านสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับขออนุญาตนะครับขอความกรุณานะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเสียงดังฟังชัดนะเสียงยังออกนะครับนะเสียงออกนะ โอเคโอเคสวัสดีนะครับอนุคุณอนุมาสวัสดีนะครับโอเคสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ เสียงดีนะเสียงดังนะ โอเคผมจะ ขออนุญาตนิดนึงนะโอเค เสียงดังฟังชัดนะครับนะถ้าเสียงหายไปเสียงขาดไปขออนุญาตรบกวนแจ้งนิดนึงนะยังดังอยู่นะ ยังดังดีนะครับโอเค โอเคนะครับกลับมาพบกันนะครับเรามาเข้ากันในเรื่องของที่จะนำเสนอวันนี้นะครับวันศุกร์ที่สิบสี่พฤษภานะครับกลางเดือนอีกแล้วนะกลางเดือนอีกแล้วนะจะครึ่งปีอีกแล้วครับสำหรับปี สำหรับปีหกสี่เนี่ยนะครับจะครึ่งปีอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมีรถหนึ่งคันที่จะมานำเสนอทุกท่านนะครับนะเอาว่าเป็นวันนี้เป็นเป็นเรื่องของการขายรถดีกว่านะเนี่ยนะครับคันที่ผมจะนำเสนอก็คือคันนี้เลยครับนะเป็น Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับเป็น Eco Car นะ Eco Car เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสี่ เป็นตัว G นะ ตัวนี้ออปชั่นคือตัว G นะครับนะโอเคเดี๋ยวนะครับผมขอดูนิดนึง โอเค ออปชั่นคือตัว G นะตัวนี้นะสีดำนะครับของผมนะ G นี่คือคือท็อปสุดนะตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เป็นตัว Eco Car นะครับนะตัวนี้นะรถสวยนะสีดำมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะครับตัวนี้สเกิร์ตแต่งรอบคันเลยนะครับนะ ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะทุกท่านลองดูรอบๆดูก่อนนะ ชมดูนะครับนะดูรอบๆนะปี สองพันสิบสี่ ตัวเนี้ยอ่า อีโคคาร์เนี่ยนะครับณปัจจุบันถือว่าเป็นเขาเรียกว่า city car นะเป็นรถ city car นะครับเหมาะที่สุดเลยสำหรับการที่จะการใช้งานที่จะใช้อยู่ในเมืองนะครับ ใช้อยู่ในเมืองอะไรประมาณนี้ก็คือเหมาะมากเลยนะครับ คือถามว่าทำไมถึงเหมาะสำหรับการที่เราจะใช้ในเมืองนะครับสำหรับ city car นี่ก็คืออ่าเป็นรถตัวประหยัดนะครับณปัจจุบันนี้นะครับหลายๆค่ายที่ทำออกมาก็คือ ทำรถอีโคคาร์ออกมานะครับสำหรับรถเก๋งนะครับรถเก๋งเครื่องเบนซินเนี่ยนะครับทุกๆค่ายก็จะทำออกมา มาเขาเรียกอะไรนะมาสู้กันนะฮะ มาชนกันนะครับแต่ละค่ายก็จะทำทำอีโคคาร์ของตัวเองออกมานะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Toyota ก็ทำออกมานะครับอีโคคาร์ของ Toyota นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับตลาดอีโคคาร์ค่อนข้างที่จะไปไกลนะครับเหมาะสมเหมาะที่สุดเลยสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ city car อะไรประมาณนี้คันเล็กๆและและและสำคัญเลยก็คือเรื่องของความประหยัดนะฮะผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือเป็น Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ ของผมตัวนี้นะครับก็ก็ถือว่าเป็นตัวประหยัดตัวหนึ่งนะครับเป็นที่น่าจับตานะครับน่าน่าจับจองนะครับน่าซื้อหาไปใช้นะครับสำหรับ ท่านที่ เขาเรียกอะไรนะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองซะเป็นหลักนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเหมาะสำหรับในเมืองอย่างเดียวนะครับบางท่านก็แบบว่ามีการเดินทางไกลกลับบงกลับบ้านบ้างอะไรนี้อย่างนี้ก็ใช้ได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโตโยต้านะครับอีโคคาร์ของเขานะครับเครื่องยนต์เขาค่อนข้างที่จะเสถียร ของเขาเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นี่แต่เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเป็นอีโคคาร์ตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์สี่สูบนี้ค่อนข้างที่จะเสถียรเสียงดังนะเสียงออกนะโอเค เดี๋ยวผมให้ดูภายในเนาะ สำหรับตัว G ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้นะครับตัว G นะ รถคันนี้รถสวยนะ รถเดิมบางทั้งคันเลยนะครับนะการันตีเลยครับหน้าหลังน็อตไม่ขยับเลยครับ อาจจะมีเคลียร์สีมาบ้างนะครับนะ นี่เห็นไหมครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูภายในนิดนึงเดี๋ยวมาทำความเข้าใจในระบบภายในของอ่า Toyota Yaris เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้นะครับนะนี่นะฮะ เห็นไหมครับพอเข้ามาปุ๊บนะครับหนึ่งเลยนะครับที่จะให้สังเกตเลยก็คือสำหรับตัว G ตัวนี้นะครับ ตัว G นี่ก็คือท็อปสุดนะ ตัวท็อปสุดแล้วนะของของอ่ายาริสนะครับตัวนี้นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะแสงดีไหมเอ่ยแสงดีนะ โอเคนะ สวัสดีนะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับขอความกรุณานะครับนะ นี่นะฮะ อันดับแรกเลยที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ในเรื่องของระบบแอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวแอร์ดิจิตอลนะครับนะระบบแอร์ของ Yaris ตัวนี้เป็นตัวดิจิตอลนะครับเป็นตัวระบบกดนะครับนะฟังก์ชันต่างๆก็เป็นแบบง่ายๆเลยครับนะ นี่นะฮะค่อนข้างที่จะสะดวกสบายนะครับนะสำหรับตัว G ตัวนี้และถัดมาก็เป็นพวงมาลัยครับดูในเรื่องของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส และ Airbag คู่นะตัวนี้นะ Airbag คู่นะครับถุงลมคู่หน้านะครับนะระบบความปลอดภัยเห็นรถเล็กๆแบบนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ที่ใส่เข้ามาในตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะ safe นะครับนะก็คือในเรื่องของถุงลมเอยระบบเบรก เอ บี เอส เอยอะไรประมาณนี้นะครับนะพวงมาลัย multifunction นี้ก็จะมีลูกเล่นอยู่ข้างบนนี้นะครับที่ สามารถจะ control เครื่องเสียงตัวนี้ได้นะครับนะก็คือมาค่อนข้างที่จะปลอดภัยเวลาท่านขับขี่ไปอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยนะฮะท่านก็สามารถจะแบบเนี่ยฮะเพิ่มเสียงลดเสียงเอ่ยอะไรเอ่ย อ่าฮะเพลงเพราะซะด้วย นี่นะฮะเราก็เลื่อนไปเห็นไหมครับเห็นไหม นะฮะค่อนข้างที่จะสะดวกครับ สำหรับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันตัวนี้นะ สุนทราภรณ์ก็มาเนาะใช่ไหมไม่รู้เนี่ย โอเคนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับที่ผมเรียนไปในณปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของอ่า อีโคคาร์นะครับก็คือประหยัดน้ำมันนะครับนะตัวนี้รองรับ อี ยี่สิบ นะครับน้ำมันน้ำมัน อี ยี่สิบ นะอีโคคาร์ตัวนี้ยาริสตัวนี้รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับแล้วก็อีกสำคัญอีกจุดหนึ่งที่สำหรับมีเฉพาะในตัว G นะครับก็คือปุ่มสตาร์ทครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับรีโมทตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ รีโมทตัวนี้ไม่มีกุญแจนะไม่ต้องบิดสตาร์ทอย่างนี้นะตัวนี้เป็นรุ่นปุ่มสตาร์ทนะครับนะนี่ท็อปสุดเลยล่ะครับนะสำหรับตัวนี้ภายในก็ทำมาดีนะสำหรับ Toyota Yaris ตัวนี้นะ อุปกรณ์ภายในที่วัสดุที่ทำมาใช้คำนี้ครับวัสดุที่ทำมาที่ผลิตขึ้นมาสำหรับ Vios ตัวนี้เออไม่ใช่ Vios Yaris ตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นเนี่ยฮะพลาสติกนะฮะพลาสติกนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายของพวกนี้นะครับนะ ไม่ค่อย วุ่นวายไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยเลอะเทอะนะครับมาพร้อมกับโทนสีดำๆนะโอเคเดี๋ยวผมพาออกไปดูห้องเครื่องนะ ให้ดูห้องเครื่องสำหรับตัวนี้นะรถสวยๆรถดำเอ่อเดิมๆนะครับ บางท่านเห็นว่ารถมันตัวเล็กมันคันเล็กนะครับว่ามันจะเหมาะสมไหมมันจะเหมาะไหมอะไรประมาณนี้นะครับผมตอบเลยแล้วครับว่าตอบโจทย์มากนะครับสำหรับซิตี้คาร์นะครับ Toyota Yaris ตัวนี้นะ เสียงดังอยู่นะเสียงออกอยู่นะครับนะ โอเคนี่นะฮะดูนะครับเข้ามาดูในห้องเครื่องนี้นะครับเห็นไหมฮะเครื่องเดินนิ่งกริบเลยนะ สำหรับตัวนี้นะ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ ของผมเนี่ย เดิมนะครับการันตีเลยว่าเดิมกริบๆเลยนะครับนะน็อตในห้องเครื่องทุกชิ้นไม่มีถอดนะนะฝาหน้าฝาหลังไม่มีขยับเลยนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมทุกชิ้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของอ่าช่องทุกสัมภาระด้านหลังนะ นั่นนะฮะที่เรียนไปเมื่อกี้นี้เบื้องต้นไปว่าเอ่อหลายๆท่านกังวลว่าเออรถมันเล็กเนี่ยมันจะทุกของได้ไหมอะไรได้ไหมนี่นะฮะเห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะสะดวกนะถ้าท่านคิดว่าโอเคไม่พอ ไม่พอ กลัวว่าจะทุกของไม่พอนะนี่เลยตัวนี้เป็นตัวกดปั๊บเบาะนี่พับได้นี่ฮะเห็นไหมครับ เห็นนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับกลัวว่าจะพุกบรรทุกไม่พอใช่ไหมครับมันพับได้สองด้านเลยนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นะค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับสำหรับในการจะทุกสัมภาระจะมากจะน้อยนี่ได้หมดนะครับนี่เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเออ ไม่อยากใช้ตัวนี้ปุ๊บก็แค่ยกเบาะนี้ขึ้นมาปั๊บ เนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะสะดวกครับสะดวกสบายนะครับและตอบโจทย์ในการอ่าจะทุกสัมภาระที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะอันนี้เบาะเพราะเบาะตัวนี้มันพับได้ เห็นไหมฮะ นี่นะครับง่ายๆครับไม่จุกจิกไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายนะนี่นะฮะแค่กดตัวข้างๆเนี้ยมันจะมีตัวข้างๆกดปั๊บนะฮะ เนี่ยนะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวนี้เวลาใส่ปุ๊บมันก็จะล็อกอัตโนมัติแล้วเวลาเราจะเปิดก็แค่กดตัวนี้ปั๊บเห็นไหมครับง่ายมากทีนี้ก็เพิ่มเพิ่มในส่วนของอ่าช่องทุกสัมภาระได้แล้วนะครับนะ รถสวยนะครับตัวนี้นะเดิมบางเลยนะน็อตหน้าหลังไม่ขยับเลยนะครับ เราขายไม่แพงนะครับนะสำหรับ Toyota Yaris ตัวนี้นะปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวท็อปตัวนี้นะท็อปตัว G เนี่ยเราขายไม่แพงแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีนะครับสวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ นะฮะและที่สำคัญเลยอย่างที่ผมเรียนไปนะครับสำหรับ Yaris ตัวนี้ รองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหมเอ่ย ไฟหน้านี่เขาเป็นซีนอนนะซีนอนใช่ตัว G เนี่ยครับเป็นตัวท็อปนะระบบตัวไฟหน้าเขาจะเป็นระบบไฟซีนอนนะ หล่อนะโดยรวมๆแล้วหล่อมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะมองหา Toyota Yaris นะครับไว้ใช้นะครับ Eco Car ไว้ใช้นะนี่ตัวนี้เหมาะมากเลยนะตัวนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่า gen แรกเลยนะครับสำหรับ เป็น gen แรกเลยสำหรับ ตัว Eco Car นะครับตัวประหยัดตัวนี้นะครับเป็น gen แรกเลยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าทราบมาก็คือ Toyota Yaris เนี่ย ปีศูนย์แปด ศูนย์หกนะครับประมาณปีศูนย์หก จนถึงปีสองพันสิบสาม ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นเครื่องตัวเดียวกับ Vios นะครับนะแต่ว่าพอมาเป็นปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เขาก็เปลี่ยนโฉมเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนระบบเครื่องยนต์ให้เป็นระบบ Eco Car นะก็คือถือว่าเป็นตัวแรกเลยนะครับ ขายดีนะตัวนี้ตามอ่านั่นแล้วนะครับรถใหม่นี่ขายดีมากนะครับสำหรับอ่ายาริสตัวนี้นะ ราคาดีขายดีนะครับซื้อดีขายดีครับสำหรับราคาขายต่อก็ดีนะได้ราคาดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ เห็นนะโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีทั้งสามท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาพูดในเรื่องของราคาดีกว่านะครับตัวนี้ ราคาที่ขายอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับนะสำหรับตัวนี้นะสำหรับ Toyota Vios ปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ตัวนี้นะครับนะใหญ่ยนต์เราขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเอกสารดีมีเครดิตนี่คือฟรีดาวน์ได้เลยนะตัวนี้นะจัดได้เต็มเลยนะตัวนี้นะ เอกสารดีมีเครดิตนี้จัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็พอจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนประมาณ หกพัน กว่าบาท นะเดือนละ หกพัน กว่าบาทนี่ค่อนข้างที่จะผมว่าไม่หนักนะ เพราะว่าเดือนละ หกพัน กว่าบาทก็วันละประมาณสองร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับนะ สำหรับ ยานพาหนะนะครับที่เป็นรถยนต์นะครับสี่ล้อเนี่ยนะ กันแดดกันฝนสบายนะครับแล้วเหมาะที่สุดเลยณปัจจุบันนี้ก็คือต้องประหยัดนะฮะสำหรับอีโก้คาร์ตัวนี้ของโตโยต้าเนี่ยผมว่าประหยัดแน่นอน นะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ของเขาเนี่ยตอบโจทย์ตอบโจทย์ รถที่จะใช้ในเมืองนะครับเป็นระบบ city car นะครับแล้วก็ ถามว่าทำไมถึงเหมาะในเมืองบางทีในเมืองเราเข้าไปเนี่ยครับที่จอดมันค่อนข้างที่จะเล็กจะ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 หายากนะเวลาเราวิ่งในเมืองเนี่ยที่จอดอะไรประมาณนี้จะหายากก็คือสำหรับตัวนี้มันเป็นแฮชแบ็กมันจะสั้นๆนะครับสั้นๆแต่อย่างที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับถึงมันสั้นก็จริงนะครับแต่ว่า ช่องทุกสัมภาระก็คือกว้างอยู่นะครับนะสามารถจะขยายได้ให้ให้ ให้ ทุกสัมภาระได้เยอะนะครับนะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะส่วนมากตั้งแต่ซื้อมาขายมาตัวนี้ไม่เคยเจอปัญหาเลยนะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์เอ่ยระบบเกียร์เอ่ยโตโยต้าเขาค่อนข้างที่จะขาดนะครับในเรื่องของสมรรถนะรถเขานะครับนะแล้วความนิ่มนวล ถึงนะครับนะระบบ เอ่อเขาเรียกอะไรการสะเทือนช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างนี่ดีนะ โอ้ย โอเคเดี๋ยวให้ดูเข้ามาดูเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะฮะเข้ามาดูข้างในนี่ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับนะโอเคนี่นะฮะ นี่นะครับให้ดูรอบเครื่องนะครับกำลังเครื่องเขานะครับบางท่านอาจว่าคิดว่ารถมันเล็กนะครับรถมันเล็กก็คือจะกังวลว่าเออการแซงอัตราการลงการเร่งอะไรจะเป็นยังไงสำหรับตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะดีนะเพราะมันเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนี่ค่อนข้างที่จะจะเสถียรนะครับนะเหยียบปูดปูดปูดนะครับอาจจะมีบ้างนะครับก็คืออาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะเครื่องยนต์พันสองนะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันมันต่างกันอยู่แล้วนะครับนะก็คือในเรื่องอัตราการเร่งอาจจะมีบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับเขาเรียกอะไรน่าเกลียดว่าอืดอืดเกินเห็นเป็นรถเครื่องยนต์พันสองนะเพราะด้วยมาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบเนี่ยนะครับแรงม้าประมาณหนึ่งร้อยเก้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าเนี่ยก็คือไม่อืดนะตัวนี้นะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ Yaiyon Service เรามีช่องทางในการติดต่อค่อนข้างที่จะหลายช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นทางเพจเอ่ย Facebook เอ่ยทาง ไลน์ แอด ไลน์ ไลน์ แอด เอ่ยอะไรเอ่ยประมาณนี้นะครับ TikTok อะไรเรามีหมดนะครับก็คือหรือจะโทรสายตรงได้เลยนะครับเบอร์คุณใหญ่นะครับศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เจ็ดนะครับนะถ้าสนใจจริงๆนะครับในเรื่องของ จะต่อรองกันราคงราคาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคุยสายตรงได้เลยนะครับนะ หรือติดต่อมาทางผมก็ได้นะทางตีนะ ได้หมดนะครับตามคอนเซปต์เรานะครับคอนเซปต์ Yaiyon เราคือได้หมดต้อง Yaiyon นะครับตามแบบนั้นเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวผมมาทวนราคาให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ออปชั่นคือตัว G นะครับ G Good นะอ่า Yaiyon Service เราขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ เอกสารดีมีเครดิตก็คือฟรีดาวน์เลยนะ ได้ฟรีดาวน์หมดเลยนะครับนะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์แล้วก็ผ่อนเดือนประมาณ หกพัน กว่าบาท นะ หกพัน กว่าบาทนี่ค่อนข้างที่จะผมว่าไม่สูงนะ ช่วงนี้ก็จะเงียบๆนะครับด้วยด้วยสถานการณ์นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้ทราบมานะครับ ก็คือในเรื่องสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเชื้อโรคอะไรต่างๆ นานานะครับ ฉะนั้นนะครับ ในช่วงนี้ก็คือจะต้องดำเนินชีวิตนะครับ แบบอย่าด้วยความไม่ประมาทนะ ไปไหนมาไหนก็พยายามใส่แมสนะครับนะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับนะติดตัวไปด้วยนะ และที่สำคัญเลยอย่าไปในที่ที่ มีคนพลุกพล่านนะฮะ อย่าอย่าพยายามอย่าไปในที่ที่มีคนพลุกพล่านนะครับนะ เพราะว่า บางทีเราไม่รู้อะครับว่า ติดแล้วหรือยังเนี่ยเคยเคยได้ยินใช่ไหมครับเขาบอกว่าเอ้ยกูติดหรือยังอะไรเงี้ยเอ้ยมึงติดหรือยังกูติดหรือยังอะไรประมาณนี้นะฮะ ระลอกสามนี่หนักนะครับนะ ด้วยด้วย การแพร่ระบาดของโควิดณปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะฉะนั้นนะครับ เราด้วยความปรารถนาดีจาก Yaiyon Service เรานะครับขอให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างด้วยความไม่ประมาทนะครับนะการไม่มีโรคนี่เป็นลาภอันประเสริฐนะครับนะ แต่ว่าไม่ไหวบางทีช่วงนี้ก็พอโรคมันมาก็โรคโรคหนึ่งที่สำคัญเลยหลายๆท่านผมเองก็เป็นนะครับโรคซับจางนะครับช่วงนี้นะซับจะจางๆหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่งนะชมความหล่อของรถคันนี้นะ สายตาผมนี่ถือว่าหล่อเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้นะ Toyota Yaris นะครับสีดำด้วยนะฮะสีดำนี่เป็นสีอมตะนะ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ สีดำนี่ถือว่าเป็นสีอมตะเลยนะ แล้วที่สำคัญคือในอนาคตนะครับในเรื่องของราคาถ้าเกิดว่าท่านซื้อคันนี้ไปแล้วท่านอยากจะมาเปลี่ยนเป็นรถตัวใหม่อะไรอย่างไงเนี่ย Toyota Yaris ตัวนี้ผมว่าราคาไม่ตกแน่นอนนะ สมคุณค่ากับการใช้งานนะ เหมือนกันนะครับคุณคุณอนุสลานะครับเหมือนกันเนาะโอเคช่วงนี้ก็จะซับจางนะครับโรคสำคัญเลยโรคซับจางตอนนี้นะหิวมากครับตอนนี้หิวมากเลยหิวเงินมากเลยอยากขายครับนะ ขายแล้วก็ คือกำไรไม่เยอะนะครับตอนนี้นะครับบอกตรงรถแต่ละคันที่เราซื้อเข้ามาขายนะเอาแบบกำไรนิดหน่อยก็ขายแล้วนะครับ ตามคอนเซปต์ของเรานะครับ Yaiyon นะครับ Yaiyon Service ครับได้หมดต้อง Yaiyon ก็คือตามคอนเซปต์เลยนะ ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับราคานะครับย้ำกันนะครับราคาเนี่ยนะ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ออปชั่นคือตัว G นะครับนะ Yaiyon เราขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ผมเชื่อได้เลยว่าราคานี้ไม่แพงนะ ถ้าท่านดู ดูพิจารณาดูหลาย ๆ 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 คันที่ผ่านหูผ่านตาท่านมานะ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน สำหรับปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้ไม่แพงนะ ออปชั่นคือตัว G นะ แล้วด้วยสภาพรถนะครับ สภาพรถนี่ผมการันตีเลยว่าเดิมบางทั้งคันนะ แล้วก็มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะครับนะ เห็นไหมครับ ไดหกสิบแปดตัวนี้นะ เป็นสเกิร์ตยอดฮิตเลยนะครับนะ โอเค ประมาณนี้นะ วันนี้นะ โอเคนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมตีนะครับ และบริษัท Yaiyon เซอร์วิส ยี่สิบสี่ จำกัดนะครับ ก็คือมีในช่วงของการไลฟ์สดเราผมก็มานำเสนอรถคันหนึ่งอย่างที่เคยเรียนไว้นะครับ ถ้าวันไหนมีรถดีรถถูกจะมานำเสนอทุกท่านนะครับนะสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องของ Toyota Yaris นะครับนะ แล้วก็จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ ของทุกวันนะครับ ก็จะพบสลับสับเปลี่ยนกันไปในกันไปนะครับ ในเป็นเรื่องของเก็บความรู้บ้างแบ่งปันความรู้บ้างขายรถบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็แบ่งปันปันไปเรื่อยๆนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นี่ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับ ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวนะครับนะ จนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมตีนะครับ และบริษัท Yaiyon เซอร์วิส ยี่สิบสี่ จำกัดต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ